น่าจะจัดยิ่งใหญ่กว่านี้นะครับไม่หักค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นนะครับ ต้องขายมะพร้าวให้ดีด้วย <laughs> ไอ้หนูออฟบิทออฟบิทเล่นได้ไหมลูกออฟบิท ว่าอย่างไรโจ๊ะตึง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 โจ๊ะตึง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 ต้องบอกจังหวะมาในพวกนี้ <laughs> โอเคไหมได้ไหมลูกมึงก็ตามป่ะโจ๊ะตึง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 โจ๊ะตึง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 เอาเอาสิ เฮ้โอ้ยพอจะแตกกู
เจ้าภาพเต็มที่เลยเจ้าภาพเดี๋ยวเจ้าภาพเต้นโชว์ก่อน
ว่าอย่างไร ไม่ใจเธอ เราให้เธอ ไปอยู่ที่ไหน จึงมาคนเดียวมาทำหน้าเหี่ยวร้องไห้ เตือนแล้วใช่ไหมอย่าทำใจใหญ่เกินตัว ว่าอย่างไร ไม่ใจบุญ จะทุ่มทุน ไม่ดูให้ดี จึงต้องเสียใจร้องไห้จนถึงวันนี้แต่โชคยังดียังมีกำไรให้เรากี่คน พี่ตัวใหญ่แต่หัวใจพี่เล็ก
จ้าจ้า
ตัวเล็ก ที่ตั้งใจใหญ่ ไม่กับร้อยเธอยังจะได้เป็นคนน้อยจึงต้องเสียใจเพราะเมียใหญ่ของเขาเม ว่าอย่างไร ไม่ใจบุญ จะทุ่มทุน
เฮ้ยเดี๋ยวเป็นเด็กที่ไหนวะเนี่ยงามไส้
ต้องเสียใจร้องไห้จนถึงวันนี้แต่โชคยังดียังมีกำไรให้เราอีกคนเธอ เธอ เฮ้ อนุรักษ์อาศิลปะการแสดงจังหวะต่างๆเอาไว้สักนิดหนึ่งเนาะ ที่ตัวใหญ่แต่หัวใจที่เล็ก น้องตัวเล็กแต่ที่ใจใจใหญ่ ได้กับร้อยเธอยังจะได้เป็นคนน้อยจึงต้องเสียใจเพราะเมียใหญ่ของเขา ว่าอย่างไร ไม่ใจบุญ จะทุ่มทุน ไม่ดูให้ดีจึงต้องเสียใจร้องไห้จนถึงวันนี้แต่โชคยังดียังมีกำไรให้เราอีกคน นี่คือจังหวะรุมบ้านะฮะ สุดยอด